สวัสดีค่ะวันสบายค่ะ วันนี้ก็มีผักใบใหญ่ๆมาอวดนะ ซึ่ง จำไม่ได้อะว่าเพาะอะไรไว้อะ <laughs> มันเยอะมาก แต่ว่าคือแบบว่า คือใบมันใหญ่มากเพื่อนๆ คืออยากอวดอะเดี๋ยวฟังเสียงนะ หักได้ไหมแม่
หักได้หักเลย
เอานี้ตัดดีกว่า เนี่ย
กรอบมาก
ดูสิ ใหญ่เป็นตัวนาโนเลย แล้วก็คือเอาไปกินแล้วนะคะ ก็คือมันคงเป็นตระกูลคะน้ากะหล่ำนี่แหละ แต่ว่า ไม่รู้ต้นอะไรคือปลูกลืม <laughs> เบียร์คือเบียร์เพาะผักเยอะมาก แล้วเบียร์จำไม่ได้ค่ะ ว่าเบียร์เพาะอะไรไว้ แต่ดูสิให้ดู <laughs> มันใหญ่มาก คือแบบว่าอะไรเนี่ย คือปีนี้เราปลูกผักอะไรเราจำไม่ได้นะ
จะ
เราลืมจริงๆ แต่ว่า คือแบบเนี่ยมันใหญ่ แล้วเราก็จะเอาไปต้มจับฉ่ายโหแบบได้หม้อใหญ่มากอ่ะ โอ้ คลิปนี้ก็คือแบบ หาสาระไม่ได้อีกนะเพื่อน แต่ว่าคืออยากโชว์ใบผักแค่นั้นเอง นี่ ใหญ่ทุกใบ ใครดูคลิปแล้วรู้ว่าเป็นผักอะไรบอกหน่อยนะ เพราะว่าเบียร์เพาะเยอะจริงๆ แล้วแบบว่า ซื้อผักแบบเม็ดสายพันธุ์ต่างประเทศมาก็เยอะแล้วแบบ เพาะแล้วแม่ก็ติดแท็กชื่อไว้แต่ว่า เวลาปลูกแม่ชอบเอามารวม <laughs> พอรวมกันแล้วแบบว่าก็ปลูกลืมนะคะ แกก็ไม่ได้เอาแท็กชื่อมาติดไว้ที่ข้างต้นด้วย ก็เลยแบบ ไปกันใหญ่เลย นี่นะ เดี๋ยวลองหักให้ดู เสียงความกรอบนะ โอ้ลั่นอะ <laughs> เนี่ยแล้วเราลอกเปลือกมันออกนะ ก้านมันก็จะหวานด้วย พวกนี้คือแบบถ้าก้านอวบนี่ ลอกเปลือกอย่างเดียวเลยค่ะ คือมันเป็นผักอินทรีย์มันจะอร่อยแล้วแบบ มันจะอวบ นี่อีกต้นหนึ่งค่ะเพื่อน อันนี้ก็แหว่งนะ ดูขนาดมันแหว่งมันยังใหญ่ นี่คือหนอนกินนะเพื่อนๆ หนอนกินเยอะมาก แล้วหนอนตัวนั้นคงแบบคงอ้วนมากอ่ะ ไม่รู้มันอยู่ไหนแล้ว นี่ ใครรู้นะคะว่าผักอะไรบอกหน่อยนะ นี่ใบนี้ใหญ่มากดูสินะ แต่เราเลี้ยงไว้ก่อน เผื่อเขาออกหัวออกอะไร ตอนแรกนึกว่ากระหล่ำดาว เพราะว่าพอกระหล่ำดาวไว้ด้วย แต่ว่าถ้าเป็นกระหล่ำดาวคือปุ่มมันต้องออกแล้ว ก็เลยแบบ เอ๊ะ ไม่ใช่กระหล่ำดาวอีกแล้ว กล้ามันตายเยอะนะคะ ช่วงเพาะที่ผ่านมาก็ใครรู้บอกหน่อยนะ ผักใบยักษ์อันนี้เขาเรียกว่าอะไร นานๆทำคลิปแล้วปลูกผักแล้วจะจำไม่ได้ว่าปลูกอะไรไว้เพื่อน
เอาแบกไปบ้าน
เดี๋ยวเอาไปบ้านนะ ก็ไม่มีอะไรค่ะสำหรับคลิปนี้เราก็เหมือนกับเดี๋ยวเราโชว์ผักกันต่อนะ นี่ได้กองหนึ่ง นี่ระวังมีดแม่ <laughs> ถ้าแบกผักอะ <laughs> ถ้าแบกผัก นี่เดี๋ยวให้ดูทรงต้นใกล้ๆ เห็นไหม นี่ เห็นไหม
ตอนนี้ดีมันจะนี่
ใครรู้บอกหน่อยนะว่าผักอะไร ปลูกแล้วลืมจริงๆ <laughs> แม่เต้นโชว์ แม่เต้นโชว์ <laughs> อันนี้กระหล่ำปีม่วงนะ นี่กระหล่ำปีสีม่วง คนมาดูคลิปแล้วจะได้แบบ ว้าว Amazing
โอ้ยสัตว์
กระหล่ำปีสีม่วง นะคะ
โอ้ยเป็นร่มได้เลยเดีย
ปลูกยาก <laughs> เป็นลมได้ เราจะเอาไปต้มจับฉ่ายกินนะคะ ว้าว นี่เห็นไหม ลูกนี้น่าจะ2โลกว่า 3โลได้ 2โลกว่า ของเราจะแน่นนะคะ กระหล่ำปีนี้จะปลูกอยู่4เดือนนะ ตั้งแต่เพาะเมล็ดนะ โดยประมาณก็คือ4เดือน แล้วไม่ต้องกลัวว่าไม่อร่อยกระหล่ำปีแน่น ถ้าเป็นเคมีกระหล่ำปีแน่นมันจะไม่อร่อย ต้องเก็บกระหล่ำปีเบาๆหลวมๆ แต่ว่าถ้าเป็นกระหล่ำปีอินทรีย์นี่ คือจะแน่น แน่นทุกลูก ไม่มีหลวม เพราะว่าเราไม่ได้เร่งยา ไม่ได้เร่งฮอร์โมน ไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลง เพราะฉะนั้นเขาจะค่อยๆห่อตามธรรมชาติของเขานะคะ อันนี้เพื่อนๆต้องกินอย่างเข้าใจนะ แล้วก็ถึงใบข้างนอกเนี่ย อย่างเงี้ย เบียก็ไปต้มจับฉ่ายกินนะ คือกินได้หมดนะ มันไม่ได้แก่นะ เพื่อนๆแบบไปตลาดเราจะเห็นแต่หัวข้างใน คือเขาลอกออกหมดแล้ว คือมันแก่ มันกินไม่ได้ มันไม่เหมือนผักอินทรีย์ ผักอินทรีย์คือมันกินได้ ทุกอย่างทั้งหมด แล้วก็ ถ้ากินดิบคือหวานมาก แต่เบียร์ก็ไม่กล้ากินดิบเยอะ อยู่อีสานไม่ค่อยมีของทะเลกิน ก็แบบเดี๋ยวการกินกะหล่ำปีดิบเนาะ มันจะไปลด อะไรนะ ไอโอดีนนะ อาจจะทำให้แบบบางคนเป็นไทรอยด์เป็นพิษอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่แนะนำให้กิน แต่ว่า เอาไปปรุงให้สุกแล้ว ไอสารตัวที่ทำให้ไทรอยด์เป็นพิษเนี่ย มันก็จะ หมดไปเนาะ ก็เลยกินเป็นกะหล่ำปีสุกแทนนะ นี่เราก็ทยอยเก็บ ใส่เข่ง วันนี้ลูกค้าสั่งกะหล่ำปีเนาะ ก็เก็บส่งลูกค้า นี่เพิ่งตัดไปหัวใหญ่ หัวใหญ่หัวเล็กค้าๆกันไปนี่เห็นไหม ก็ แล้วก็ตัดแล้วเราก็เคยสอนไปแล้วนะว่ามีคลิป เลี้ยงแขนงคะน้าอันเนี้ยอ่ะเงาบัง อันเนี้ยก็คือเราตัดไว้เดี๋ยวเราจะรดน้ำต่อแขนงผักคะน้ามันก็จะออกมาเราก็จะตัด เอาไปผัดหมูกรอบได้อะไรได้คือมันอร่อย อันนี้ก็ยังไม่ค่อยขึ้นแต่ว่าก็เริ่มมีตุ่มแล้วนี่ ใช่ไหมอ่ะนี่ เห็นไหมเพื่อนๆเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะใหญ่ขึ้นเป็นแขนงคะน้ามาจากกะหล่ำปีนะคะแขนงคะน้ามาจากกะหล่ำปีบางคนเบียร์เคยทำคลิปไปแล้วบางคนไม่รู้นึกว่าเป็นลูกคะน้าอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่จริงแขนงคะน้ามาจาก ต้นกะหล่ำปีนะคะแล้วก็ แม่สาธิตตัดหน่อยสาธิตตัดหน่อย หนึ่งหัวหนึ่งหัว อ่ะ นี่ อันนี้ลูกค้าต้องการใบห่อกะหล่ำเยอะนะคะเราก็จะตัด ห่อใบเยอะ นะคะเพื่อที่เขาจะได้แบบว่าเอาไปขายวางไว้ได้หลายวันแล้วก็ ผักมันก็จะไม่ค่อยเหี่ยวถ้ามันมีใบนอก หุ้มมันอยู่ มันก็จะให้ความสดชื่นอย่างเบียร์ตัดส่งลูกค้าในกล่องเนี่ยเบียร์ก็จะมีใบเนี้ยหุ้มไปหรือถ้าเบียร์แต่งออกเยอะดูว่าหัวมันขี้หนอนเยอะเอาไปกลัวเน่าเบียร์ก็จะเอาผักที่เบียร์ถอดออกเนี่ยห่อกลับเข้าไปอีกทีนึงเพื่อรักษาความชุ่มชื้นถามว่าไปถึงลูกค้าถ้า2วันเนี่ยเริ่มเหี่ยวไหมมันมีข้างนอกบ้างแต่พอลอกข้างในคือมันก็จะเขียวสดชื่นกรอบสดเหมือนเดิมคือลูกค้าก็บอกมาอย่างนี้เพราะว่า ลูกค้าก็จะคุยกับลูกค้าเนาะว่าไปถึงแล้วผักเหลืองไหมอะไรไหมอย่างบรอกโคลีเนี่ยถ้าคนกลัวเหลืองเขาก็จะไม่สั่งแต่ถ้าคนไม่กลัวเหลืองแล้วต้องการผักอินทรีย์จริงๆเนี่ยเพราะบรอกโคลีมันจะเหลืองง่ายมันอยู่ในกล่องแค่ คืนเดียวเนาะมันก็จะเริ่มเหลือง ประมาณนี้ค่ะมันก็ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของ ผู้ซื้อด้วยและผู้ขายด้วย <laughs> ก็ใครแบบรับไม่ได้ว่ามันไปถึงแล้วมันเหลืองเราก็ไม่ส่งเราก็บอกไม่ต้องซื้อแต่ใครแบบรับได้เอามาเลยเป็นผักอินทรีย์เพราะว่ามันไงมันก็ยังอร่อยอยู่อะค่ะ เขาก็สั่ง เราก็ส่งประมาณนี้ เย่ <laughs> โอเควันนี้ก็ไม่มีอะไรเราก็เอานั้นคะน้าเริ่มใหญ่แล้วเราก็มาเก็บผักวันนี้เราก็คะน้าอีกออเดอร์อีก10กิโล ก็10กิโลก็ประมาณแปลงนี้ ไซส์ยังไม่ใหญ่มากอันนี้ไซส์ใหญ่
เล่นนะผัวเลย
ไซส์ใหญ่เอาไว้ เดี๋ยว ค่อยๆปนไปบางคนก็อยากได้คะน้ายักษ์ก็จะทำคะน้ายักษ์แต่มันขายยากคนไม่ค่อยกล้าซื้อ1กลัวแก่2กลัวแพง <laughs> อันนี้ป๊าป๊านะคะเดี๋ยวแตงโมใกล้แล้วอีกวัน2วันเดี๋ยวจะได้ตัดแล้วเพราะว่าต้นเริ่มตายจากเพี้ยลงค่อนข้างเยอะ แล้วเดี๋ยวค่อยโปรโมทกันอีกทีสำหรับคลิปนี้ลาก่อนค่ะเก็บผักแล้วบ๊ายบายจ้า